ทำไมเมื่อกี้ร้องเพลงซิงคูล่าแล้วต้องกรีดกราดด้วยครับ เป็นพวกเขียนแฟนฟิกใช่ไหม และพี่ฟินก็ค่อยๆจับมือพี่นัท เออพวกนี้ก็ ผมอ่านนะ แล้วยงวาก็ค่อยเดินเข้ามา มีใครดู Heartstring บ้างครับ มันมีใครดูใครดู Secret Garden บ้างครับ เออมีใครดู แมรี่อ่ะชื่อเรื่องอะไรนะผมชอบมากเลย เออนั่นแหละมีดูเลยไม่กี่คนเอง ทุกคนดูคนรักลวงใจใช่ไหมครับตอนนี้ อ่ะเอา song list ผมไปไหนวะโอเคฟังเพลงต่อไป วง ซี เอ็น Blue กล่าวไว้ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่ยั่งยืนเป็นนิรันดร์ทุกสิ่งล้วนย่อมเปลี่ยนผันในทุกๆวินาทีนั่นหมายถึง ซี เอ็น Blue วะ คงเป็นเช่นเธอคนนั้น ที่เดินผ่านเข้ามาตอนนี้ เธองดงามสะดุดตาเธอนุ่งสั้นโชว์เรียวขาเรียกได้ว่าเต็มที่ ต้องสำรวมสะกดใจคำสั่งสอนจำเอาไว้ท่องให้ดี ว่ามันกำลังเหี่ยวกำลังเช้ากำลังเสื่อมกำลังเอากำลังยุ่ยกำลังเน่ากำลังแย่กำลังเศร้าลงไปอยู่ทุกๆวัน โอ้ขาอ่อนคู่นั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นได้ตลอดท่องเอาไว้หากคุณหมอช่วยหยุดได้มันก็ได้แค่สั้นๆทุกอย่างไม่ใช่ภาพนิ่ง แต่มันเป็นแอนิเมชั่น แด่ ผู้เขียนแฟนฟิกทุกท่านครับ เกี่ยวเลย บ้านหลังเล็กแต่สวยงามครับดีคอนโดอยู่กันเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กหรอกนะถ้าเทียบกับราคา เป็นแบรนด์แรกที่ให้ผมเป็น brand ambassador ครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไร ตอนนี้รู้แล้วว่าผมได้ตังค์แล้ว One two three กลับเข้ามาอีกครั้งบ้านที่ฉันอาศัยปิดประตูเปิดไฟแต่ใจไม่พักสักทีอยากให้เธอคนนั้นมาอยู่ด้วยกันในนี้มันก็คงจะดีกว่าที่ฉันได้แค่มองลบรอบเธอ อยากจะเป็นเจ้าของ แต่พอไปถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝันช่วยกันเพราะบ้านนี้มันเล็กเกินไปไม่ พอจะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกัน ลำพังแค่ฉันคนเดียวอยู่ยังไม่สบายถือได้อย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปคงต้องยอมรับว่าไม่พร้อมจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกัน Two ถ้าตื่นนอนตอนเช้าไม่ต้องตั้งเวลาเพราะว่ามีนางฟ้ากระซิบข้างหูทุกวันและจะมีเจ้าหญิงนั่งดูทีวีกับฉันเปิดละครตบกันมันก็อารมณ์ดีหลงแล้วมา อยากจะเป็นเจ้าของ แต่พอมาถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝันเพราะบ้านนี้มันเล็กเกินไปคงไม่พอจะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกัน ลำพังแค่ฉันคนเดียวอยู่ยังไม่สบายถือดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปคงต้องยอมรับว่าไม่พร้อมจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกัน Follow
ปรึกษาเรื่องการโอนครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ยินอะไรแล้วครับ เสียงผมดังมาก อ่ะเราคุยกันแป๊บหนึ่งนะ ตีประวัตินิดเดียวนิดนึงครับ คุณผู้หญิงครับ ถ้าเกิดว่า กู้ได้สูงสุดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ดีไหมครับ ดีไหมครับ ผมมาทำงานก็พังเพราะเนี่ย โอเค one two one two one two
หลงรักเธอ อยากจะเป็นเจ้าของ แต่พอมาถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝัน ช่วยกันเพราะบ้านนี้ จะไปขอเธอก็มาอยู่ด้วยกัน ลำพังแค่ฉันคนเดียวอยู่ยังไม่สบายถือได้อย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปคงต้องยอมรับว่าไม่พร้อมจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกัน แค่อยู่ในบ้านของเธอให้ฉันไปชะเง้อได้ทุกวัน
คุณครับ